สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Silver Bullet นะครับ ก็มาอยู่ในเกม Inazuma Eleven Go Strikers 3 2013 โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ก็ไม่ต้องจัดทีมไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นเลย ก็มีแต่คนขอเข้ามาครับ น้องๆหลายๆคนขอมาให้ผมเล่นทีม Inazuma Legend Japan นะครับ ก็รู้สึกว่าผมจะไม่เคยเล่นนะครับ ก็นี่คือครั้งแรกในชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับ
オリジナルチームを選択
เป็นคู่ต่อสู้เป็นซีโร่ก็แล้วกันนะ
使えるぞ。
โอเค ส่วนผู้เล่นและตำแหน่งอื่นๆก็โอเคนะที่มันจัดมาให้อย่างนี้ก็ดีอยู่แล้วนะครับเราไปเลือกสนามกับปรับระดับความยาก สนามขอเป็นเทโคคูนะครับระดับความยากโอเค3ไปเลย เริ่มครับ โอเคเริ่มครับ ก็อย่างที่ทุกคนเคยเห็นนะครับ ผมไม่เคยจะใช้ทีมนี้เลยสักครั้งหนึ่ง ไม่เคยแม้แต่จะแตะต้องมีแต่เอามาแบบว่าเอามันเป็นคู่ต่อสู้ครับเพราะมันโหดร้ายทารุณ และ เราจะลองเปรียบเทียบกันนะครับ <laughs> ว่าถ้าเราใช้ทีมนี้เราจะกากขนาดไหนนะ เพราะว่า รู้สึกว่า ผู้รักษาประตูเอนโดมามุรุใน Legend เนี่ยมันจะหนึบสุดๆนะครับ ถ้าเรามาใช้เองมันจะเป็นยังไง โอเคประเดิมด้วยอะไรวะ วายุสลาตัน แม่ง ถ้าทางจะรุนแรงกว่าแบบว่าที่เราเคยใช้นะครับ มา โอเคมันก็รับได้เหมือนเดิมครับบอทมันค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับใครๆก็รู้เนาะ มาบอลมาบอล บอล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  เฮียแม่งขนาดกู legend นะเนี่ย มาบอลมันอยู่ที่คิโดยูโตะเดี๋ยวใจเย็น สาดเลยคิโด นี่แหละสไลด์สังหารฟูโดยสไลด์ อิโรโตะ อะไร จะทำอะไร รู้จักผมซะแล้วผมคาเบยาม่านะ ดีแน่กำแพงแอตแลนติส แอตแลนติส the wall ดีมาก มาบอมอยู่ที่คิโดยูโตะอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูว่ามันจะมีท่าอะไรออกมา อ๋อ โซนสามเหลี่ยมมาโอเคครับท่านี้สวยงามเหมือนกัน ดันโซนเซตคือเดสคือโซน ชื่อเรียกยากที่ผายในแบบญี่ปุ่น มาต่อด้วยโกนจิโอ้โหทำไมมันใช้อัคคี ท่าโคตรกากลง เจริญจริงๆ ไอซ์บ็อกใช่ไหมโอเคท่านี้แม่งรับได้อยู่แล้วล่ะอัคคีสลาตันเนาะ ไอ้บอล เดี๋ยวส่งให้ซึนามิซึนามิโอเค ซึนามิรู้สึกว่าจะมีท่าสุดโปรดของผมอยู่นะครับ นี่แหละ Sparkle Wave นั่นแหละ โอ้โหคลื่นดวงดาว แม่งเป็นแบบว่าผู้พิทักษ์แห่งท้องทะเลทำไมมึงถึงใช้ท่าดวงดาวอย่างนี้ได้วะ เอ้ยอ่ะเข้าไป โอ้โห มึงโหดมากครับ ทำไมแกช่างโหดร้ายแล้วโหดขนาดนี้เอาบอลมาชู คุงอ่ะอะไรล่ะทำมาเป็นชู ฟูบุคิรู้สึกแม่งจะไม่ค่อยมีบทบาท นี่แหละ ลูกนี้สวยงามและชอบและเยือกเย็น แต่ไม่เคยจะยิงเข้าครับ Eternal Blizzard ดูจากสภาพการนะครับ จากข้อสันนิษฐานของผม ผมคิดว่าแม่งคงยิงไม่เข้า ป่วย ครูรวยเอ้ย โอเคซากุมะ ดูดิซากุมะจะยิงท่าอะไรบ้างครับ โอ้โห ทีมกูไม่มีอวตารนะเว้ย เริ่มรู้สึกว่า เหมือนแบบเมื่อก่อนที่เราใช้ทีมอวตารมาเจอกับทีมที่ไม่มีอวตารรู้สึกโกงนะครับ ตอนนี้เราโดนโกงซะเองนะครับ รู้สึกแย่พอตัวครับ มาสเมลกาคุงครับ ตอนนี้ไม่ใช่ skinhead ครับ เป็นทรงผมธรรมดาครับ ที่มีผมขึ้นและยาวขึ้นมาติ่งนึงอุ้ยดราก้อนไซย่า ลูกเตะดราก้อนไซย่าของสเมลกาคุงจะทำได้ไหมประตู ผมว่าแม่งก็ยิงไม่เข้าอ่ะ โอ้โห โหดร้ายว่ะซีโร่โหดกว่าทุกทีเลย นี่แน่นี่ เดี๋ยวซากุมะอยู่ไหน แม่งเอ้ย เอ้ย อ๋อ นี่มันดัสลมกดรุ่นใหม่หรือเปล่า โอ้สุดยอดครับ เร็วมาก ไล่ตามไม่ทันเอ้ย เฮ้ย โอเค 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 เฮ้ย ไปส่งบอลให้มันทำไม ทนไม่ไหวแล้วเว้ยซากุมะบอกทนไม่ไหวแล้ว อยู่นี้จะมีท่าอะไรออกมา อะไรอะ อะไรอะ โอเค อ๋อ โซนสามเหลี่ยมเหมือนกันครับ ดันโซเซคุโซน ลูกนี้ครับแม่งยิงกันได้เกือบทุกคนหรืออย่างไร โอ้ยยิงเข้าแน่นอนครับ นั่นแหละดีมาก บางอาจเอาท่าสองกากๆมารับท่าประสานสุดเทพได้ไงบ้าเปล่าไอ้งู โธ่ จะดูถูกกันเกินไปแล้วนะ เอาบอลมาบอลมาชูคุงชูคุงอย่าเล่นแรงเกินไปแล้วเว้ยดักเอ็กโซดัสโอ้โหย แล้วก็ยิงสักครึ่งสนามแม่งดูถูกอีกแล้วครับ แต่เราไม่กลัวใช่ไหมเราไม่กลัวเนาะ มาโอโนโน เฉกอีกแล้ว กองหลังก็โล้นเหมือนเดิมไอ้ห่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ้าเป็นเอนโดมันรู้แบบว่าบอทนั้นมันรับได้ครับ ดูครับว่าเราชาร์จจะรับได้เปล่า โอเคก็รับได้เช่นกันครับถือว่าดี เอนโดครับถือว่าสวยงามเอ้ยอะไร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  Illusion Ball บอลลวงตาฉบับสมบูรณ์ มาฮิโรโตะครับ เดี๋ยวไม่ประเดิมท่าสุดโหดไอ้เหี้ยวิ่งช้ามาก เอ้ยดีเบิร์ดดีเบิร์ดดีเบิร์ด ช่างแม่งไม่รอเบิร์ดแล้วครับ นี่ เฮ้ยจ้าเวหาฟาดพี่พบ สวยหรูมากครับ ตอนนี้ผมเริ่มเล่นเกมนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ผมชอบฮิโรโตะที่สุดเลย เพราะว่าใช้ทีไรก็ยิงเข้าทุกครั้งครับ แต่ว่านั่นเป็นภาคแรกครับ ภาคแรกเลยภาค 2012 ไม่ใช่ X Team นะ เป็นแบบ 2012 อ่ะ ภาคแรกเลยของเกมวิวตัวนี้นะครับ ส่งบอลให้ฟูบุคิ ฟูบุคิโดนแย่งไอ้หอย เดี๋ยว นี่นะ ส่งบอลไป เอาละ ซึนามิต้องฉายแววอีกรอบนึงครับ นี่ เยอะซ่า ยาชาสปาร์เคิลเวฟ ยิงไกลเช่นเคยครับ ผมคิดว่ามันก็รับไม่ได้เหมือนเดิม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  โอ้ไอ้เหี้ยมันรับได้ <laughs> โอ้ย ต้องใช้ท่าประสานแล้วครับ เดี๋ยวท่าประสานทีมนี้อยากใช้เนี่ย ดีเอิร์ธอะเอนโดใช้ได้ปะลองดูครับ ไม่ใช่มันเตะลูกเตะอัศนีนะครับที่โอ้ยเวลาหมดกวนตีนชิบหาย โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ครึ่งหลังเลยแล้วกันนะครับ เมื่อกี้บอลส่งให้เอนโดเพื่อจะยิงครับ แม่งกวนตีนตัดเวลาแม่งก็หมดซะก่อน เดี๋ยวดูครับว่าเอนโดจะมี ดีเอิร์ธหรือเปล่า ใครจะมาช่วยเอนโดหรือเปล่า แม่งไม่มีหาใครวิ่งเข้ามาเลยเดี๋ยวไอ้เวนเอ้ย ยิงคนเดียวดีกว่าโกนจิไม่ต้องมาใช้อาคิสลาตันเลย ถ้าเอนโดมายิงงี้ประตูโล่งใช่ไหม ถ้ายิงไม่เข้านี่โล่งเลยนะครับ โอ้ย ยิงกระตันเฮด โอ้โห จากสภาพแล้วแม่งยิงไม่เข้าแน่นอนครับ กูว่าแล้วเอนโดมึงรีบวิ่งกลับไปที่เดิมเลยนะ เหี้ยโอ้โล่งที่หายโล่งมาก โล่งมากไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องเอาบอลไว้ก่อนโล่งครับ โอเคคาเบยาม่าคุงทำได้ดีครับ The Atlantic the Wall เฮ้อ ดีมาก Atlantic นะครับ เอาละ ฟูบุคิจะใช้ Big Bang ครับ รู้สึกจะเป็น Big Bang นะครับ ถ้าผมไม่มั่วเอาเองหรือจำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวอยู่ไหนกันหมดวะ มาแล้วมาแล้ว เอามา The Bird ซะงั้น แล้ว Big Bang นั้นเป็นของใครวะ โอเคช่างมัน The Bird อันนี้คือชื่อที่คล้ายๆกับ The Earth นะครับ แต่อันนี้คือ The Bird ยิงเข้าครับดิ โอเค ดีมาก สวยครับ ทำได้ดีเลยจริงๆ ประตูที่2ก็ฟูบุคิคุงกับฮิโรโตะคุงก็ทำให้เราได้แล้วนะครับ เอ้ยหรอ หมอ เอาไงดีวะอยากยิงเพนกวินอ่ะแต่แม่งไม่มีใครยิงได้เลยเดี๋ยว เอาละบอลมาอยู่ที่ฟูโดคุงครับฟูโดอากิโอ อะไรเพนกวินปะเพนกวินเถอะขอร้อง โว้มึงใช้อะไรอีกเนี่ย ดัตซงเดดคือโซนอีกแล้ว มึงยิงเป็นท่าเดียวกันหรือไง ทั้งทีมเนี่ย แล้วบิ๊กแบงไปไหนครับบิ๊กแบงเป็นของใครวะ รู้สึกว่าบิ๊กแบงจะมีฮิโรโตะ แล้วก็ คิโด และ ฟูบุคิคุงนะครับ หรือว่า ซวยอีกแล้วว่ะ ไวท์เฮอริเคนของฮาคุริวคุงครับ ท่านี้น่ากลัวครับ กองหลังล้นอีกแล้วครับโล่งชิบหายเลยครับท่าน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ย ฮาเทวาวี เฮ้ย ดี สมกับเป็นเอนโดมัมรุคุงครับเทพเจ้า goalkeeper เดี๋ยวนะ มา โคจิคุงครับแม่งทั้งเกมเพิ่งจะได้มีบทบาทก็ตอนเนี้ย ย่อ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  maximum fire ดีมาก โอ้ลูกยิงอันสุดแรงของโกนจิชูยะคุงนะครับ ผมคิดว่าแม่งก็รับได้เหมือนเดิมว่ะ ดีจริงๆ เอาวะ เอาล่ะคาเซมารุคาเซมารุเอาบอลมา ในที่สุดก็ได้ใช้ deep ฉบับปรับฉบับปรับฉบับอะไรวะฉบับต้นฉบับ โอเค deep jungle อ่ะ ดีครับ ตั้งแต่ซากุมะโตขึ้นรู้สึกว่าจะยิงไอ้นี่ไม่ได้นะครับเพนกวินเจอพัทที่1นะครับนอกจากเราจะใส่ท่าเองแต่ว่าคราวนี้เป็นท่าที่คอมใส่มาให้นะครับ ก็เลยไม่สามารถใช้ได้ เอาละ ฟุยฟลุย เอาวะ วัดสักหน่อยโอกระเด็นคู่ครับโอเคฟูบุคิ มา เออ โยชอชอชอ บูบเลเจนโต ย่า ดี ท่านี้แหละโอ้โห แล้วทำไมมันใช้ท่า3ได้ต่อเนื่องขนาดนี้วะไอ้งูคุงเอ้ย นั่นแหละโอ้โหบูบเลเจนครับ เวลาผมเจอกับเลเจนเจแปนผมก็โดนฟูบุคิยิงบูบเลเจนทุกครั้งครับ โอ้เชื่อถือได้ครับฟูบุคิคุงครับ ใกล้จะหมดเวลาแล้วครับอีกไม่กี่นาทีนะครับ รู้สึกว่าชูแม่งก็ Dark Exodus โอ้โห มาโอโนโนอะไรก็มา ตอนนี้ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นแล้วครับ มาจึงไงเรา deep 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 jungle หยุดได้ไหม ไม่ได้ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอบใจนะทุกคนที่ช่วยทำให้บอลมันเบาลงอ่ะนี่นะเดี๋ยวฉันจะรับไว้เอง ก็แทนวี ดี โอเคเอนโด สุขุมและเยือกเย็นมาก เอาล่ะ ฮิโรโตะก็พลังหมดไอห่าเอ้ยทำไมหมดวะ มึงเปิดพลังเหรอมึงเปิดโหมดกันเหรอ มา ต้นตำรับเว้ย นี่นะ Meteor Break ครับ เอาโหอะไรอ่ะ โอ้โห มึงใช้ท่าสองก็รับได้แล้วมั้งครับท่านไม่ต้องทำถึงขนาดนี้ก็ได้นะครับพ่อคุณ เอ้าเฮ้ยก็ไปยาม่าเป็นไรวะเมื่อกี้ โอเค เดี๋ยว <laughs> ก็เบยาม่าไอ้บ้า ได้บอลแล้วก็ล้มอ่ะไอ้หำโอเคส่งให้โกจิครับ เราจะยิง The Legendary ครับ รอคิโดก่อน มา เวลาเจอกับ Legend Japan นะครับเราจะเจอท่านี้ตลอดเลยนะครับ เฮ้ย นั่นแหละปฐมบทแห่งตำนาน ไปแล้ว โอ้สุดยอด น่าจะเข้านะครับ สวยงามมากครับ ทำได้ดีทำได้ดี มา Come on baby โอ้ยโอ้ ได้บอลง่ายเกินไปแล้วเดี๋ยว กาเซมารุครับ อะไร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 มาดักหน้าดักหลังนี่ก็จึงเจอนี่ Angel Buyer สวย ดีมาก เอาละบอลมาอยู่ที่ฟูโด ไอ้เหี้ยฟูโดไม่เอาละเบื่อ นี่ดีกว่า เร็วฟูบุกิได้เลยสมิลกาคุงช้าเร็วๆช้าเร็วๆโอเค นี่ครับตำนานเลยครับโอ้สุดยอดไวเบิร์น บีซาด โอ้โหลูกนี้ไม่ได้เห็นตั้งนาน ท่านี้โอเคครับ ชอบมากครับตอนเอเลียเนี่ยถือว่าท่านี้แม่งคือแบบว่าการประสานที่ลงตัวครับแต่ในเกมมันกากมากอะไรวะ แล้วลืมไปมันเป็นไวเบิร์นกับ Eternal Blizzard ที่ไม่เคยจะยิงหาอะไรเข้าครับทุเรศ ทุเรศเอ้ย โอเคครับก็หมดเวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับการที่เราต้องใช้ Inazuma Legend Japan แล้วก็ชนะมาได้ครับชนะทีมซีโร่มา4-0นะครับคลิปนี้ต้องจบเลยเพียงเท่านี้นะครับอยากผมเล่นทีมอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับดูคลิปวันหลังในคลิปตัวอมูลด้านขวาคลิปนี้หรือท้ายคลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ